สวัสดีครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆด้วยนะครับ ต้นกล้าเมลอนอายุ 34 วันนะครับ ตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูก่อนนะครับ เดินดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ออกแขนง ออกลูกมาแล้วนะครับ ออกกระเปาะตัวเมียนะครับ ก็ตามมาเรื่อยๆนะข้อที่ 9 นะครับเพื่อนๆก็นี่นะครับ เขาสูงแล้วนะครับ อันนี้สายพันธุ์มิเกลนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเด็ดดอกตัวผู้ออกนะเพื่อนๆ เห็นไหมดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนี่สายพันธุ์มิเกลลูกเขาเรียวยาวนะครับ คล้ายๆไข่คล้ายๆไทเฮานะครับ อันนี้บานแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวผสมเกสรนะเพื่อนๆก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเช้าๆก็ต้องเดินดูก่อนนะครับ เดี๋ยว มีอะไรคืบหน้าไง ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ผมย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะครับไอ้ที่แขนงเขาออกมาหนึ่งต้นสองยอดนะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> แสนหวานนะครับ แขนงยังไม่ออกมาแค่นี้นะครับ เป็นบางต้นนะครับอันนั้นไทเฮาออกเริ่มออกแขนงมานะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูแสนหวานอย่างเดียวนะครับลุ้นครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับว่ามีอะไรคืบหน้ายังไงจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ สวัสดีครับ